สวัสดีครับ สุชาติสวนพูนเพชรเพชรเป็นล้าน สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมสวนทุเรียนพูนเพชร นะครับ สวน วันนี้จะมานำเสนอเรื่องของทุ่นลอยน้ำนะครับ ปั๊มลอยน้ำนะครับ มอเตอร์3แรงเป็น AC นะครับ เป็นไฟบ้านนะครับ ก็ เสร็จแล้วนะครับพรุ่งนี้ว่าจะลงบ่ายๆแต่วันนี้ฝนตกนะครับ ก็เลย ก็มาเก็บรายละเอียดนะครับ เหลือประกอบ หัวกะโหลกนะครับ ประกอบหัวกะโหลกเข้าไปนะครับ ผมก็จะทำ เป็นหูสามารถพับได้นะครับ เพราะว่า ระยะของตัวปากที่ใส่เกลียวนะครับ ลงไปข้างล่างเนี่ย กับระยะที่ใส่หัวกะโหลกเนี่ยมันประมาณ70เซนติเมตรนะครับ มันชนพื้นเวลา เคลื่อนย้ายมันจะชนพื้น ผมก็เลยทำเป็นหูที่มันสามารถหมุนได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเล็กไปหน่อย ไปดูที่ร้านเจอตัวใหญ่ก็เลยโอ้เสียดาย น่าจะใส่ตัวใหญ่กว่านี้นะครับ ประมาณ1นิ้วกำลังดี นี่มันเล็กไปนิดนึง นะก็ เชื่อมไปแล้วก็เลยไปเห็นที่ร้านอีกร้านหนึ่งก็เลยอู้เสียดาย นะครับ อันนี้เป็นน็อตสแตนเลสอย่างดีเลยครับกันน้ำ ทั้งน็อตทั้งแหวนทั้งอีแปะเนี่ยเป็นน็อตกันน้ำ ครับเดี๋ยวผมจะโยกให้ดู ผมจะเอียงให้ดู มันจะยกมาทั้งหมดเลยนะครับนี่ มันก็จะมีมาตัวรองนี่ นี่หาไหม เดี๋ยวเปิดออกก่อน นี่ครับเวลาเรา service หรือปล่อยทุ่นไปนะครับเห็นไหม ไอ้ตัวนี้มันก็จะมาค้ำ พอดีเลยนะแล้วก็ไปค้ำข้างล่าง ผมก็เอาไอ้ตัว ปะสะนะครับไปกันไปเป็นการกระแทกหน่อยตรงนั้นข้างล่างนี่ นี่กับตรงนี้ด้วย ตรงนี้เห็นไหม มันจะมีช่องอยู่ นี่ฮะสีใสๆเนี่ย การกระแทก แต่ เคยมี พี่ปองมาแนะนำว่าถ้ามันดูดตื้นๆนะ มันจะเป็นเกลียววนนะครับ ผมก็เลย ก็คิดไปอีกแบบหนึ่งก็เลยมันจะดูดน้ำแล้วมันจะเป็นเกลียววนอยู่ข้างๆนั่นแหละครับ มันจะเป็นเกลียววน ก็เลยเดี๋ยวปรึกษาลุงก่อนว่าจะ ทำยังไง ถ้ามันตื้นมากนะฮะ มันจะข้างบนน้ำเนี่ยครับมันจะเป็นเกลียววน เป็นหอยลงไปเลยนะ เคยเห็นอยู่นะคิดภาพออกอยู่ว่ามันอยู่พื้นผิวน้ำเนี่ยมันถ้าระยะของหัวกะโหลกนี่มันตื้นมากนะมันจะดูดอากาศเข้าไปนะ มันจะหมุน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 ดูดเข้าไป ก็จะดูดเศษดูดอะไรเข้าไปด้วยนะปัญหาก็คือถ้ามันยาวประมาณสัก1 เมตร น่าจะกำลังดีนะ เพราะถ้ามันลงน้ำแล้วเนี่ยก็แก้ไขเนี่ย ทุลักทุเลเหมือนกันนะ ก็เลยคำนวณหาความผิดพลาดที่น้อยที่สุดนะครับ ก็วันนี้เขาใส่ เสร็จก็เหลือสังกะสีนะครับ ก็เหลือยิงสังกะสีแล้วก็ ติดหัวกะโหลกนะครับ นี่หัวกะโหลกนี่ก็สำคัญเหมือนกัน อันนี้3 นิ้ว ข้อต่อ3 นิ้ว กับนี่เกลียวเนี่ยฮะเนี่ยผมเจอปัญหาไอ้ที่เกลียวรั่วระหว่างเกลียวเนี่ย ที่ผมเคยใส่ให้กับสวนพิรัตนะครับเห็นไหม ระยะเกลียวของกะโหลกเนี่ยมันประมาณ 1 นิ้วนะครับอันนี้มัน2 นิ้ว นะครับ ถ้าขันไปนะเกลียวของกะโหลกมันจะอยู่แค่นี้ไอ้ตัวนี้หลุดเข้าไปเนี่ยขันตรงนี้เนี่ยขันผ้าเทปเยอะๆตรงนี้ที่ผมว่าขันให้ติดเกลียวนะครับก็คือตรงนี้ขันให้ติดเหลี่ยมนะ ขันตรงนี้เยอะๆแล้วก็ทาด้วย กาว มือทาด้วยกาว ทาท่อนะ ให้มันปลิ้นออกมาตรงนี้แล้ว ก็เป็นประเก็นอีกนะทา เทปพันเกลียวเยอะๆหน่อยแล้วก็ พันเกลียวมาสุดขอบนี้ด้วยนะ มันก็ จะเป็นประเก็นให้ด้วยได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยถ้ารั่วตรงนี้ก็มีปัญหานะครับ ตัวนี้เป็นกะโหลกแบบทองเหลืองที่มันต้องตั้งอย่างเดียวนะ ครับ ที่มันต้องตั้งอย่างเดียวนะครับ ต้องมันเป็นตัวตั้งอย่างเดียวนะครับตัวนี้ ไม่สามารถที่จะเอียงได้นะครับ เอียงก็ไม่ได้ครับเอียงก็ไม่ได้ ถ้าเอียงก็ไม่ได้นะครับเอียงมันก็จะ รั่วนะครับ เนาะตั้งอย่างได้อย่างเดียวนะครับ ตั้งได้อย่างเดียว ไม่เหมือนตัวแบบสปริงนะครับอันนี้ ก็นำมาฝากนะครับวันนี้จะ เดี๋ยวไปหาชุดประกอบมา ท่อ4 นิ้ว4 นิ้วกับ4 นิ้วนี้ประกอบชุดนี้ก็เสร็จแล้วก็เดี๋ยวขันเข้าไปประกอบไปนั้น ก็เดี๋ยวไปดูปัญหาก่อนว่าถ้ามันยาวกว่านี้ มันจะลดแรงหมุนเกลียวไหม <laughs> เนี่ยครับปัญหา ครับก็นำมาฝากนะครับลงทุนเยอะเหมือนกันตัวนี้ ปั๊ม เฉพาะโครงสร้างนี่ก็ตกไปกับ 2,000 กว่าบาท ทั้งถังทั้งอะไรด้วย ก็ตกไป 14,000 นะครับชุดนี้ทั้งหมด ทั้งรวมทั้งหัวกะโหลกหัวอะไรด้วยนะครับ หัวกะโหลกก็300กว่าบาท400 400 500 600ก็ประมาณ 3,000 นะ ตีโครงสร้างนี้ประมาณ 3,000 นะครับ ก็เดี๋ยวเอาไปลงแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งว่าการดูดจะแค่ไหน สายที่เป็นสายข้ออ่อนนะครับข้ออ่อนนี้ ก็เลื้อยขึ้นไปพาดบนคู่ของสระนะครับบนตลิ่ง อันนี้ก็จะอยู่ในน้ำ เดี๋ยวมาติดตามดูกันต่อไปเนาะ สำหรับสุชาติสวนพูลเพชรก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ